โอเคครับก่อนที่จะจัดส่งงานทุกครั้งนะครับเราจะกลับมารีวิวให้ชมกันก่อนนะครับตัวนี้ก็เป็นชุดสายท่อเดิมนะครับที่ทางร้านได้จัดโมเป็นสูตรไส้รีดเกลียวให้ซึ่งเป็น signature ของทางร้านนะครับเดี๋ยวเราไปชมงานกันนิดนึงนะฮะ ในส่วนของสูตรไส้รีดเกลียวนะครับผม แล้วก็รอบเดินเบานะฮะ ตัวนี้เป็น Forza นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ยังไม่แดงอยู่เลยนะครับเป็น Forza 350 ซีซีนะฮะ รอบเดินเบาก็สไตล์ท้วมๆแน่นๆนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดรอบสูงให้ฟังสักนิดนึงนะฮะ นะครับ เป็นสไตล์ท้วมๆแน่นๆนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่สนใจนะครับต้องการที่จะผ่าชุดท่อเดิมนะครับเรามี2สูตรนะครับตัวนี้ก็เป็นสูตรสไตล์ท้วมๆแน่นๆเป็นสูตรไส้รีดเกลียวนะครับแล้วก็มีสูตรท่อวนนะครับที่เสียงจะดังเพิ่มกว่า ท่อเดิมประมาณไม่เกิน 10% นะครับ สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะฮะตามที่อยู่เพจของทางร้านทองดี บิ๊กไบค์ได้เลยนะครับหรือจะโทรสอบถามมาโดยตรงนะครับที่เบอร์ของช่างวัดนะครับเบอร์โทรก็081นะครับ2775195นะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะฮะโอเคครับขอบคุณครับ